สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังจะมาติดตามยายติ๋วเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า มาเด้อกินข้าวนำยายจ้าบ่อยเห็นหน้าเด้อค่ะเด้อเห็นหน้ากันหลายมันเบื่อเนาะค่ะเนาะ ข้าวสวยร้อนๆจากหุงใหม่ๆเลยค่ะอายอายห่วยๆเลย <laughs> อืมยายก็จะมากินกับน้ำพริกจ้า นี่น้ำพริกตักใส่เลย นี่เห็นบ่คะอืม โอ้ย ไอ้ จานใส่กลางก่อน ยายติ๋วบักพริกที่ยายหวานฝากมาให้มึงยายติ๋วตำทั้งกลางเลยเด้อค่ะตำทั้งจานเลยจ้ะ อืม นำเสนออันนี้จานข้าวหลามจ้ะไข่ต้ม อันนี้ยายติ๋วเอามาใส่ทั้งข้างเลยค่ะ ไอ้มะเขือพวงนึ่ง กับหนึ่งปลาแล้วก็มีไข่น้ำจ้ะ อันนี้ลูกสาวไปงานอนุสาวรีย์มาได้เกาลัดมานะคะ อันนี้สตรอเบอรี่น้องข้าวจ้า อืม น้ำเหนือจ้า ทอดปลานิ่นปลานิ่นชุบแป้งทอดจ้ะน่ากินบ่คะ จ้ามา ซื้อนะคะไม่ได้ทอดเอา ซื้อ อืม ตัวละสิบห้าบาทจ้ะ ลูกสาวว่ามันถือโอ้ยซื้อไปให้แม่ก็นะเกือบมันแม่ทอดปลายายหวานฝากมาไว้ให้ ว่าอยู่ว่าจะทอดปลาคุยกับยายหวานอยู่ อืมจะทอดปลากินบ่ว่าซั่น อืม เพราะว่าแจวนี้มันยั่งอะนะ อืม กินข้าวเหนียวมาสิอุ่นข้าวเหนียวว่าซั่นโอ้ยอากาศมันร้อนเนาะ ข้าวเหนียวบูด <laughs> ลูกว่าแม่กินให้แม่มัน อืม ข้าวเจ้าหุงใหม่ๆร้อนๆว่าซั่นโอ้ยมาคลุกกับน้ำจิ้มเลย อืม ผักก็มีแต่มะเขือพวงเด้อ อืมมาก่อน ปลานิ่นหน้าจ้ะ บ่เป็นปลานิ่นกระซังนะคะเด้อ อืม ตัวละสิบห้าบาทอืมซุปแบงทอด ทอดกินอยู่นะคะเนาะ แต่ว่าเนื้อมันก็จะบ่เยอะคือปลากระซัง มาเลือกขายเด้อทั่วโลกทุกผู้ทุกคน พี่น้องประเทศไทยประเทศลาว อืม อเมริกาอเมริกา มา กินข้าวนำกันทุกคนทุกคน เอิ้นซื้อบ่เบิด อืม พี่น้อง ลูกหลานหลายหลายเอิ้นเบิดเลยรวมเลย ทั้งสองพันกว่าคนนี่แหละมาเลย กินด้วยกัน มั่งปลามั่งปลา มักหลายเดี๋ยวบักเขือพวงได้ มาค่ะมา ต้มไข่หลาน มักแค่กระดูก อืม เฮ็ดอยู่แต่มักกินเด้อปลานี่ มันกินง่ายเนาะค่ะเนาะ
ถืออี ถืออัน
เงา
อันโมเมน
หิน
หิน ความก็ไปควบมึง มันฟัง
ไปเอาที่หนีบหอยแครงน่ะมันหนีบอ้าก้นมันน่ะ
เห็นบ่เป็น
ตอนนี้บางทีมันก็อ้าเนาะ แต่ก่อนซื้อแล้วเขามีของแถมให้เด้ น่าหนีบเกาลัด
เป็นคล้ายๆคือกดใส่นิ้วโป้งแล้วกดลงเป็นฟันนะ
อืม เบิดโตเด้นี่ ยายกินเบิดโตจ้ะ อืม มาเด้อ อืม ห่างมันนี่ยายกับกัดกินจะมัก อืม อืม มั่งหัวมันก่อนเด้อหัวก็มักเลยจ้า <laughs> อืมอ่ะ แซ่บๆจ้ะ อืม ปีนี้โลเท่าไหร่
ฮะ
ปีนี้โลเท่าไหร่ก็รับ
สองร้อยห้าสิบ
อืม
ขีดละยี่สิบห้าบาท
จับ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  ฝากกดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายนำไปเด้อ แล้วเขามาชมกันเลย ให้กำลังใจกันแล้วกัน แซ่บ หวานมะเขือพวงหวาน กินมือแห้งแซ่บไปเนี่ย แต่ว่าก็เอาละอืม ซ่อนตักนี่นะ <laughs> สมัยก่อนนี่ยายอยากกินมือเนาะ อยู่ในโซนก่อสร้างนะเฮานั่น ข้าวเหนียวเป็นเม็ดเม็ดเนาะข้าวเขียวงู ข้าวนั่น มากินมือมาข้าวเจ้ากับข้าวมะลิเก่าเม็ดงามๆ เล็บกลางไปนิดหน่อย ของไม่หวานใหญ่ซ้ำนี่ยังเนาะ ยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปแม่ติ๋วนะคะพอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายไม่เจ็บไม่จนนะคะ